สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีฮะ
วันนี้จุดสุดท้ายของวันนี้นะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
ก็อยู่ตรงศรีนครินทร์ตัดกลับมาที่มอเตอร์เวย์ถูกป่ะ
ใช่ค่ะถูกแล้ว มีสวนสองฝั่ง
จะมีสวนสองฝั่งพื้นที่หมด60 ไร่30 ไร่ฝั่งนี้30 ไร่ฝั่งนู้นแต่ปัจจุบันเนี่ยทรุดโทรมมากนะเราก็ได้งบมาปีนี้จะมาจัดทำเป็นสวนอย่างดีเลยติดไฟแสงสว่างทำห้องน้ำใหม่ ก็เป็นมีที่จอดรถด้านในเป็นพื้นที่สีเขียวให้เมืองให้เพิ่มขึ้น
ไม่เดี๋ยวก็ไม่ได้
แต่ต้นไม้ห้ามไปตัดนะเว้ย
ไม่ตัดค่ะไม่ตัด
ห้ามตัดแม้ต้นเดียวนะ
มีลูกกรดูอย่าง สาธารณะในพันทิปในตำนาน
โอ้โห
ด้านนี้ครับ
ทำไมอ่ะ
ก็เคยพันทิปดู
อ๋อเหรอมีคนพูดไม่ดีเนี่ยนี่เหรอ ฮะ เหรอ แต่มันแน่นมากเลยนะ
แน่นมาก
อีกไม่มานะเรามองอนาคต
ด้านนี้ครับ
ตรงนี้มันนั่งเลยเนี่ยกับไม้
ต้นไม้ใช่ไหมคะก็เป็นปลูกป่า
ไม่ออกแบบไหม
ไม่ใช่มีการออกแบบนะคะเพราะว่ามีการปลูกขึ้นมา
ไม่อันนี้อันใหม่
อ๋ออันใหม่อันใหม่เราออกแบบ
ห้องน้ำเลยไหม
ไม่รู้ค่ะแต่ว่า
อยากก็ไปดูอ่ะอยากเข้าไปดู
อยากให้เห็นเนี่ยอยาก
นอนไม่หลับ ต้นไม้ก็สวยอยู่นะ ไม่รู้วิ่งเนี่ยวิ่งได้ไหม
เรามีสะพานแค่สองฝั่งใช่ไหมคะ แล้วอันใหม่ที่เราออกแบบนี่มีกี่สะพาน สะพานนี้ใช่ไหมคะ ใช่สะพานข้ามไปเกาะเนี่ย อ๋อมี ฝั่งละ
ครับพี่
นี่มันทำเป็นน่าจะอยู่ในแก้มลิงเลยนะ
เพิ่มขึ้น แต่ต้องขุดดี
ขุดดีๆก็เจอตอเหรอครับ
อันนี้ไฟเดิม
ไปถึงลิงพองไหม
เสาที่เสานี่ไฟเดิมก็ถูกทำลายหมดที่จะตั้งเสาไฟ เป็น LED
อันนี้สกขอไปแบบนี้ แนะนำไปยังไง
ยังไม่ขอเพราะว่าสวนหลวงไม่มีสวนเลยแล้วก็ท่านผู้ว่าคะมีอีกจุดนึงค่ะ ตรงมิตรภาพหนึ่งนะคะ3 ไร่ครึ่งค่ะ
อะไรนะ มีทางปูมาไหนไหม
เขามีประชาชนเล่นกีฬา ใช่สองฝั่งเลย
วอลเลย์บอล
เชือกหลุดนะครับอาจารย์ เอาละฮะคุณผู้ชมฮะใครอยากเห็นอาจารย์เตะตะกร้อคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะฮะ
แต่แอดมินเหรอเนี่ย
เตะตะกร้อ
เตะตะกร้ออ๋อ
เตะตะกร้อ
ฟังผิด อ้าวเดี๋ยวไปผูก
อันนี้ก็เป็นส่วนที่อยู่
ทำค่ะ
ตรงทางเชื่อมระหว่างเส้น
ทำใหม่เป็นอะไรนะคะขอฟ้าไอ้คนทิ้ง
กำแพงเพชรนะฮะ นี่คนอะไรผูกเชือกยังเท่
ก็เราจะเป็นโซล่าใช่ไหมคะ
นี่เป็นยังไงครับคุณผู้ชม
แล้วก็อันใหม่ที่ออกแบบมาก็ความสว่างน่าจะเพิ่มขึ้นเยอะค่ะเพราะว่าต้องเน้นความสว่างเป็นหลัก
แต่ก็สวยนะ ทำลานอะไรบ้างเนี่ยตรงนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นลานกีฬา
ต้องปรับระดับหน่อยเพราะมันโค้งนะ
ต้องปรับพื้นฐานใหม่หมดค่ะลอกของเดิม
อ๋อแล้วคนก็จอดอย่างนี้ใช่ไหมคนจอดริมถนนนู่น
ใช่ ใช่ แต่ว่าอันใหม่ที่เราจะให้จอดข้างหน้านี้ใช่ไหมคะขอฟ้าที่เราคุยกันทุกวันนี้
แต่ต้องระวังนะคือถ้าเกิดไปทำแล้วคนวิ่งมาจอดริมถนนมากขึ้นอันตรายป่ะ ต้องคิดเรื่องจอดรถให้ดี แต่แอคเซสอะ
แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะมีชุมชน หลัง ริมทางรถไฟ
อ๋อโอเคโอเค
ซึ่งมีเด็กนักเรียนข้ามไปเรียนก็อยากจะได้ทางม้าลาย แบบไฟเตือนนิด
โอเค งั้นเดี๋ยวพอฟ้าเอาผังไปดูหน่อยกันผมว่าต้องคิดให้ดีเรื่องจอดรถเรื่องอะไรไอ้ตำรวจมีอะไรมีข้อกังวลอะไรไหม
ก็ น่าก็ ดึกๆนะครับมันก็จะมีไม่ยอมกลับ
เออ อ๋อ
ไม่ยอมกลับปกติ อย่าง มีป้ายอะไร ไม่ถึงว่าไม่เหลือ
ต้องกลับใช่ไหม
ไม่งั้นก็มั่วสุมกันต้องมา
คือป้าคงไม่เชื่อหรอกคงต้องมีเจ้าที่อ่ะ
ก็บริเวณส่วนนี้ก็มีปัญหาในเรื่องของ1คือการจอดรถฮะ2คือไม่ยอมกลับฮะ3คือจุดมั่วสุมในบางครั้งนะคุณผู้ชมฮะเรียกว่าบางครั้งเนี่ยดูบริเวณรอบข้างฮะนี่ก็จะแบบมีเป็น
ที่
ถนนวนรอบสวนเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
นี่งบอะไรฮะผมเขียนหรือว่างบเติม
ก็จะมีทั้งการมั่วสุมทั้งมีการแลกถั่วกันตอนกลางคืนด้วย นะฮะก็ตรวจสอบกันอีกได้รับเสียงมาจากพี่กวาดนะว่าพบถุงยางอนามัยทิ้งอยู่เกลื่อนกลาดนะเต็มสวนเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ไว้สวยนะ แต่ว่าแล้วค่ารปภเราที่จะมีที่ มีอะไรด้วย แต่ต้นไม้เยอะอยู่แล้วนะ ห้ามตัดนะ กลัวยิงดราม่าตัดต้นไม้เนี่ย โอเคก็ ให้ได้ประโยชน์จริงหน่อยคิดถึงการคนเข้ามาใช้สะดวกสะดวก แต่จริงถ้าเป็นมาโดยไม่ต้องกลับรถได้จะดีมากเลยหาทางแอคเซสเข้าไงที่ไม่ต้องกลับรถ
ยังต้องเดินจากรถไฟฟ้าสายสีเหลืองแต่ว่าต้องข้ามทางรถไฟเดินมาแต่ว่าต้องทำให้มันปลอดภัยอ่ะ
สถานีอยู่ไหนเนี่ย
ตรงเนี้ยค่ะรางรถไฟตรงเนี้ยค่ะเลยไปหน่อยนึงที่ผู้ว่าเห็นตรงทางขึ้นอุโมงค์อะค่ะ
ก็ได้เดินได้นะ
เดินได้แต่ว่าต้องทำให้มันปลอดภัยเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีทางม้าลายไม่มีอะไร
โอเค ทำทางม้าลายเพิ่มแล้วกันนะ
ไม่มีแบบไฟกระพริบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ร่มเย็นดีนะ คือตอนเย็น
แล้วก็
ให้ทางกีฬามาช่วยดูไง
ที่เป็นทำเวลา
เขาจะดูหน่อยว่าจะตีอะไรพิกเกอร์บอลไหม อะไรเงี้ย หรือบาสไม่ได้แล้วก็ ตอนนี้มี3อย่างแล้วก็แบด
ท่านรองมาครับ
สวัสดีครับ เรียบร้อยดีครับ ก็เดี๋ยวปรับปรุง ถ้าไม่ปลอดภัยขึ้นนะครับติดไฟแต่เมื่อวาน นี่สอนอเลยนะนี่ อ๋อโอเคครับ ดีนะครับ
แล้วก็อยากจะขออีกนิดนึงค่ะเมื่อกี้ท่านผู้ว่าขับรถมานั่งรถมาค่ะมาเห็นอุโมงค์ใช่ไหมคะที่เราเปิดแล้ว
ครับ
ทีเนี้ย ด้านบนนะคะยังไม่ได้มีการตีเส้นจราจร
โอเคอุโมงค์ศรีนครินทร์นะ
ทีเนี้ยก็อาจจะ เนี่ยค่ะที่เราเพิ่งเปิดมา
ใช่ใช่ใช่
ทีเนี้ยก็ พอรถที่มาจากอุโมงค์ขึ้นมาส่งตัวขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วมีคนแบบเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาทำให้รถติดแล้วก็เลย
ท่านรองวิษณุหนีไปแล้วเหรอ
ใช่ครับ
หนีกลับบ้านไปแล้ว
หนีกลับแล้วครับ พอดีเขาเสร็จระบายน้ำเขาก็ไปเลยนะไปทำการบ้านต่อนะฮะ
เดี๋ยวรับไปให้ครับ
<laughs>
โอเคนะ
ท่านเลขาพี่มุกก็ดูอยู่นะฮะก็ฝากจดไว้ด้วยนะครับ
เอาหนีหมดเลย
อยู่ในนี้นะฮะอยู่ดูในไลฟ์แล้วครับ
โอเคครับ ได้ขอบคุณมากท่านสกเข้มแข็งมากโอเค
ฝากเรื่องของตีเส้นจราจรกับลอดอุโมงค์ศรีนครินทร์นะฮะ
ลุยท่านรอง เอาลุยนะอันนี้ เรียบร้อยแล้วลุยเลยขอบคุณนะครับ
ฝากท่านเลขาพี่มุกนะโน้ตไว้ด้วยนะ
ดีนะเหนื่อยหน่อยช่วงนี้นะ โอเคครับไปขอบคุณมากพวกเราสกสวัสดีจ้ะ
เอาละคุณผู้ชมฮะก็
เอามาถ่ายคู่นี้หน่อย
จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมฮะสำหรับกิจกรรมผู้ว่าสัญจรนะครับกับเขตสวนหลวงนะฮะคุณผู้ชมฮะวันนี้ก็มีประเด็นมากมายนะฮะแล้วก็ต้องขออภัยนะในบางจุดที่เราไม่ได้ถ่ายทอดสดนะฮะเราต้องขออภัยเรื่องเสียงนิดนึงครับเหมือน มันจะจดจำแต่เสียงหมูนะฮะเสียงหมูเลยชัดอยู่คนเดียวนะเดี๋ยวหมูหาวิธีการปรับแก้นะหรือจะเสริมไมโครโฟนก็เดี๋ยวขออนุญาตปรึกษากับทีมงานอีกสักครู่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมฮะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้หวังว่าทุกๆท่านจะมีความสุขนะครับกับกิจกรรมผู้ว่าสัญจรในวันนี้แล้วก็หวังว่าจะได้อะไรกลับไปนะครับไม่มากก็น้อย นะฮะขอบคุณมากครับคุณผู้ชมฮะสวัสดีครับ
รถก็เยอะ